อยู่บ่ครับ <chuckles> ครับ
160ได้
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าน้องเบียร์นี่จะประมาณ165แม่นบ่ส่วนสูงเจ้าของ
ร้อยประมาณ162 63ครับ
162 63 งัวแม่นี่ก็สิประมาณ160ได้
ครับ ครับ <chuckles>
สูสีได้พี่น้องกับ <laughs> คนเลยนะครับยกหัวขึ้นนี่ท่วมเลยสวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบต.ครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทางบ้านน้องเป็ดตำบลหยัง
ตำบลหนองเป็ดครับ
ตำบลน้องเป็ดอำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
จังหวัดยโสธรครับอยู่กับสิเอิ้นว่าหมอนหรือสิเอิ้นว่าน้องเนาะ
เอิ้นว่าน้องเลยครับ
<laughs> อยู่กับน้องเบียร์นะครับเนาะ
ครับ
น้องเบียร์สวัสดีครับน้องเบียร์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างจักโตนี่
สี่ครับ สี่ตัว
4 โต
หาตัวน้อย <chuckles>
5ตัวน้อยเอา1โคมครับกับอีก3แม่
ครับ
3แม่ประกันท้องอยู่บ่
ประกันท้องสองครับอันนี้เราก็ผสม
ประกันท้อง 2อันนึงท่านในผสมนะครับเนาะครับผมแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดงัวครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสารดีหาเลาะเบิ่งงัวงามแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งสร้างเพิ่นกำลังกินนมอยู่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่เนี่ย
ลูกสองครับ
ลูก2คือโตกินนมอยู่
ครับ แม่นครับ
เป็นลูกพ่อใดครับที่กิน
ลูกหน้าท่านครับ เอ๊ย ลูกอัน มาทาดอร์ครับ
ลูกมาทาดอ
ครับ
นะครับมาทาดอมีใบมีหลอดเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดเดี๋ยวบ่าวจูนขออนุญาตเบิ่งครับTP 528นะครับมาทาดอมีใบมีหลอดงัวคลอดเมื่อวันที่24พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
จักเดือนเหรอ
2 เดือนสิเข้า3 เดือน
2เดือนสิเข้า3เดือนเป็นลูกผู้
ครับ ลูกผู้ครับ
นะครับเนาะเป็นลูกผู้นี่คือโคมที่1 เปิดจักบาทครับโคมนี่
ครับ เปิด 115,000 ครับ
115,000ลูกที่
ลูกที่สองครับ
2 ตอนนี้แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับ
แม่เพิ่นทายสูงประมาณ
ร้อย
145บวก
ครับ145
145บวกเป็นงัวสไตล์งัวไทยกลางนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวไทยกลางเลี่ยมโตถือว่าจัดจ้านครับพี่น้องโอ้ทรงนมดีเด้อพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นกินนมทีละ <laughs> บ่มีติง
นมบ่มีติ่ง ครับ
ซีเต้าธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับ <chuckles>
นมงามพร้อมพี่น้องเพิ่นกำลังมีความสุขอยู่ลูกเพิ่นได้กินนมนะครับเนาะเดี๋ยวยางมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งลูกเพิ่นงัวแม่นี่เพิ่นทรงลูกดีเอ้าขึ้นบ่นี่เรื่องเหี่ยว
เหี่ยวครับ แต่ว่าขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ <chuckles>
<laughs> อ๋อขึ้นแล้วรอบนึง
ครับเหลือรอบ้นี้
โอ งัวบ่อาบน้ำพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> ลูกเพิ่นเลี่ยมโตถือว่าดีครับชัดจานเลยงัวนี่อนาคต พอพันธุ์ได้เลยนะครับสำหรับงัวลูกผสมเฮ็ดเขาเพิ่นละบ่
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดครับธรรมชาติครับ
ท่านนี่เฮ็ดเนาะ ท่านธรรมชาติอยู่เพราะว่างัว2
ครับ
เดือนกว่า
ครับ
นะครับอีกเดือนนึงเฮ็ดเขาได้
ครับ <chuckles>
เฮ็ดเขาได้ออกมารอเลยแหละพี่น้องเลี่ยมโตถือว่าดีครับเดี๋ยวบ่าวจูนพาเบิ่งใกล้ๆระแวงข้างหลังได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกมาทาดอนะครับ528เนาะ
ครับ
TP 528 110,000 บาทราคาห้องโอ้ถ้าเป็นตัวแม่นี่ใส่ได้เลยเด้พี่น้อง เพิ่นส่งลูกดีงัวแม่นี่ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เนาะงัวต้นน้ำแม่นี่ถือว่าใส่ได้ ลักษณะเด่นของเพิ่นงัวตัวนี้ครับงัวแม่นี่คือ น่าสิเป็นลูกผสมบราห์มันเนาะเป็นลูกผสมบราห์มันแล้วก็เลี่ยมโตดีลำโตยาวครับ
ครับ
โคนหางถือว่าจับสูงสำหรับงัวเฟรมแบบนี้นะครับจับสูงแล้วก็ นี่เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งพี่น้องกล้ามเนื้อท้ายเพิ่นมาเต็มเลยเนาะขนาดว่าให้นมลูกนะพี่น้อง
ให้นมลูกยังเต็ม <chuckles>
ขนาดให้นมลูกกล้ามเนื้อยังมาดีครับพี่น้องพ่วงหางถือว่าใส่ได้ครับโอ้เดือเป็นตะเจ็บเทลูก <laughs> โค่นหาง สิว่ากลมกับโบกลมพี่น้องโค่นหางเพิ่นสไตล์บราห์มันเลยครับนี่คือโคมที่1 110,000 บาท
ครับ
ราคาห้องมาดูใกล้ๆวันพี่น้อง บุ้ย โลนธรรมชาติ
ครับ
โบโลนดอก
<chuckles>
<laughs> โบโลนเป็นไดแม่นี่ก็เป็นลูกผสมบราห์มันเนาะ
ครับลูกผสมบราห์มัน
ลูกผสมบราห์มันนะครับเขาเพิ่นนี่น้อยหนึ่งพี่น้อง บางท่านก็สิเอิ้นว่าโลนธรรมชาติแม่นี่เปิดจักบาทครับนี่
เปิดไว้70ครับพี่ ครับ
70 บาท
ครับ
ราคาห้องเพิ่นท่องละบ่
ยังเขาก็ผสมวันที่5 สิงหาครับ
5 สิงหาที่ผ่านมา
เพราะว่าใส่เช้ากับแลงไว้เด้อครับพี่
ใส่ศอกกับแรงไว้ KF68 2 หลอดเลยพี่น้องเพื่อความมั่นใจนะครับ5
ครับ
สิงหาที่ผ่านมา
ครับ
กะ ท่านในรอบเนาะ
บ่ทันได้รอบครับ
ท่านในรอบอีก5 มื้อ
อีก5 มื้อครับ
อีก 5 มื้อสิผ่านรอบนะครับอยู่นี่นั่นวัคซีนอยู่บ่งัวอยู่นี่
ฉีดอยู่ครับ
ฉีดวัคซีนอยู่
ครับ
นะครับฉีดวัคซีนทุกตัวแล้ว
ครับ
ฉีดวัคซีนทุกตัวแล้วนะครับฉีดง่ามพี่น้องเป็นสไตล์บราห์มันลูกผสมครับเหลี่ยมโตนี่ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เม็ดสีนี่หายห่วงแดงจนกำโบดเต็มขัน ขัน2ขัน3ละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหนาเพิ่นก็ออกมีเม็ดสีดำนะครับท้ายเพิ่นดำโค่นหางเปพ่วงหางยาว ขาถือว่าสมส่วนเพิ่น สาวงัวสาวเนาะ
ว่าลูกสองครับในท้อง
อ๋อลูก2แล้วลูกแรกเพิ่นไปใส่
ลูกแรกเพิ่นเป็นตัวเถิกก็เอาออกไปแล้ว <chuckles> ครับ
ขายไปแล้ว <laughs> งามบ่ลูกแรกงาม
งามอยู่ครับลูกแรก
อ๋อบ่าวจูนเคยเห็นแม่นบ่
ครับเคยเห็น
เคยเห็นเนาะ
ครับ
ตอนที่มางวดนั้นโอ้เพิ่นส่งลูกดีเด้งัวแม่นี่พี่น้องตอนนี้ใส่พอกาเล็ดไว้ KF68 นมมีติงบ่ครับนี่
บ่ครับบ่มีติ่งครับ
นมบ่มีติงแข้งขาถือว่า เม็ดสีมาเต็มครับสมส่วนเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้สุด
กินหญ้าดี
กินยาดี
บ่ค่อยได้กินหัวอาหารปานใด
ปากเพิ่นใหญ่
ครับ
ปากเพิ่นใหญ่ตอนนี้ บางกี้ว่าแดดดีๆพี่น้องตอนนี้แดดบ่มี
<chuckles>
<laughs> เอาเดี๋ยวปรับสีซอยนิดนึงนะครับเนาะ อ่ะถือว่าเม็ดสีจัดจ้านเปิดราคาจักบาทครับแม่เนี่ย
70,000 บาทครับ
70,000 บาทนะครับเพื่อความมั่นใจต้องถามอีกรอบนึง
ครับ ครับ <chuckles>
พอเธอเจ้าของงัวเพิ่นลดราคาพี่น้อง
ครับ <chuckles>
<laughs> เนื้อกว้างครับ 70,000 บาทผสมกาเล็ดไปท่านนี่ผ่านรอบอีกประมาณ5 มื้อ
ครับ
เอาอีกแม่นึงแม่ต่อไปครับบานนี้เอาคือเขาห่มล่ะ <laughs> ตอนนี้บ่าวจูนอยู่ที่วีและสิทธิ์ฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มงัวของน้องเบียร์เนาะ ฟาร์มงัวของน้องเบียร์อยู่นี่มีจักโตงัว
20 โตครับ
20 โตเลี้ยงผู้เดียวเลย
ครับเลี้ยงผู้เดียว
โอ้ยสุดยอดแม่นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องกับพ่อใดครับ
ก็พอกาเลสครับ
ประกันแล้วบ่
อันนี้ประกันท้องครับ
ประกันท้องอัลตราซาวด์บ่หรือจังได
อัลตราซาวด์แล้วครับ
อัลตราซาวด์ผสมไปเมื่อวันที่15มิถุนา3 เดือนบ่
ครับ3 เดือน
3 เดือนเต็มเนาะ
ครับ3 เดือน
3 เดือนเต็มแล้วพี่น้องผสมพอกาเลต KM68 ไว้ครับมีใบมีหลอดเปิดราคาไว้จักบาทครับแม่นี่
100,000 บาทถ้วนครับ
100,000 บาทถ้วนพี่น้องท่านใดสนใจฝากโทรมาแม่นี่ถือว่าใช้ได้ส่วนสูงแม่นี่เอาลืมเว้าแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ครับ 150อยู่บ่ครับ
150ได้อยู่เนาะ
ครับ
150ได้อยู่ครับสำหรับแม่นี่ประมาณ
160อยู่บ่ครับ <chuckles> ครับ
160ได้ <laughs> เพราะว่า น้องเบียร์นี่จะประมาณ165แม่นบ่ส่วนสูงเจ้าของ
ร้อยประมาณ162 63ครับ
162 63 งัวแม่นี่ก็สิประมาณ160ได้
ครับ ครับ <chuckles>
สูสีได้พี่น้องกับคนเลยนะครับยกหัวขึ้นนี่ท่วมเลยเป็นสไตล์ กระทบนะครับเนาะ
ครับกระทบ
กระทบนะครับหูหน้าสีเสมอปากพอดีพอดีครับแข้งขาหน้าขาดำหูดำนุ่มสี
นมซีครับบ่มีติ่ง
ฉีดงามลูกสองเนาะ
ครับลูกสอง
ลูกที่สองอู้หน้าเพิ่นหวานได้พี่น้องงัวแม่นี่ถือว่าโอเคเลยครับผสมพอกาเลย KF68 ไว้
หูน้ำครับ <chuckles> เฉือน <chuckles>
หูน้ำ งัวเชื่องพี่น้องงัวเชื่อง ตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาตะโหนกใหญ่พร้อม ขวัญอยู่หมองนางทับครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้100,000ถ้วน
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะราคาห้องลูกที่2ในท้องประกันท้องเรียบร้อย
ครับประกันท้องครับ
ประกันท้อง อันนอนกองกันเอเลอยู่ข้างในบ่เปิดบ่นะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> มีทั้งบราห์มันลูกผสม
มีทั้ง
งัวน้อย3โต3สายพันธุ์พี่น้องมีชาโลเล่เนาะ
<chuckles> เป็นบีฟครับ
อ๋อบีฟมาสเตอร์บ่
กับบีฟมาสเตอร์ลูกนอกเลยครับ
งั
<chuckles>
วบ่มีข้อ
ครับงัวบ่มีคอ
<laughs> บีฟมาสเตอร์นะครับแล้วก็เป็นบราห์มันลูกผสมแล้วก็สายหู
สายหู
อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างในพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับมืดๆเพิ่นกำลังนอนกองกันอยู่ โอ้ยสุดยอดตันจูรูพี่น้องบีฟมาสเตอร์นะครับมาเบิ่งแม่สุดท้ายแม่นี่เธอได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกสามในท้องครับตอนนี้
ลูกสามในท้องก็พอได้
ก็พอใจแอน99ครับ
ใจแอน999 นะครับเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดแดงองค์ตรงเลยพี่น้อง ผสมไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่
วันที่ 20 เท่าไหร่
27 มกรา
27 มกราครับ
จักเดือนละเนี่ย
อันนี้
7 เดือน
7 เดือนครับ
7 เดือนแล้ว
ครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องครับอันนี้
อัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับอัลตราซาวด์เรียบร้อย
โมเมนค่ำเบิ่งเด้
บนข้ามเบิ่งครับ
<laughs> อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับเนาะตัวผู้ตัวแม่อัลตราซาวด์แล้ว
<laughs> ต้อง <laughs> ไปรุ่นเอาครับ
<laughs> เริ่มตรงแล้วนะครับ
ครับ
สูงก็ประมาณ155บวกเนาะ
ครับ
155บวกไปหา160เกือบซ้ำคนครับพี่น้องงัวแม่นี่คล้ายๆกับแม่บางหันเลย
ครับคล้ายกัน
คล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนกับว่าโครงสร้างแข้งขาเพิ่นสิใหญ่กว่าเนาะ
ครับใหญ่กว่าแม่วังหันอยู่ครับ
ใหญ่กว่าแม่บางหันครับแข้งขาใหญ่ลูก3นะครับ
ถอยถอย
ถอยมานิดนึงนะลูก โอ้ยสุดยอดพี่น้องแข้งขาเบิ่งที่เราเบิ่งขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นตอนซ่อนแห้งครับ ฉีดงามนมมีติงบ่เนี่ย
บ่ครับบ่มี
บ่มีติงเนอะกว้างเนาะครับเนาะ เป็นงัวหนังบางเนาะเป็นงัวหนังบางนิดนี่
คันว่าบ่มีติ่งก็สิว่าตัวมันเป็นตอเปาะหน่อยๆครับ
เป็นตัวเปาะ อ๋อเป็นหัวสิว
ครับเป็นหัวสิว
หัวสิวนะครับ
เดี๋ยวสิว่าตัวกัน
<laughs> บ่แม่นติงอันนั้นดอกเป็นคล้ายๆเป็นตุ่ม
ครับ ครับ
เป็นตุ่มครับบ่แม่นติงพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่อาบนี่ยืนยัน
ครับหัวหน้าบ่อาบยืนยัน
<laughs> ฝนเพิ่งตกไปบางหันเปิดจักบาทครับแม่นี่
120,000 บาทครับ
120,000 บาทราคาห้อง
ราคาห้องครับ
ราคาห้องนะครับเนาะเอาสุดยอดสุดยอดพ่วงหางยาวแต่ว่าพ่วงหางเพิ่นนี่น่าสิ ถือขี่เนาะ
ครับ <laughs>
น่าสิถือขี่ <laughs> พ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นนี่คือ4แม่ 4ชุดที่เอามาโชว์มื้อนี้
ครับ ครับ
อยู่ในคอกก็ยังมีขายอีกอยู่
ครับมีขายอยู่ครับ
เพราะว่า 20 ตัวขายทุกตัว
ขายทุกโตครับคันมา <chuckles>
ขายทุกตัวนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากเข้ามาเบิ่งงัวอยู่นี่โทรมาเบอร์ใดครับเนี่ย
093 ครับ
ครับ
239 ครับ 8246 ครับ
ครับน้องเบียร์
ครับ
นะครับวีรสิทธิ์ฟาร์มเนาะ
ครับ
พิกัดบ้าน
บ้านหนองเป็ดครับ
น้องเป็ดตำบลหนองเป็ด
ตำบลหนอง
แม่นบ่
ครับ ครับ
อำเภอเมือง
ครับจังหวัดยโส
จังหวัดยโสธรนะครับเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นออเดอร์มื้อนี้ครับแม่นี่
ครับ
120,000 บาทเนาะ
ครับ
ลูก3ผสมใจแอน999ไว้พี่น้องส่วนแม่นี่
100,000 บาทถ้วน
100,000 บาทถ้วนราคาห้องลูก 2ค่าทอง
ครับ ครับ
ลูก2ค่าทองประกันทองผสม
ประกันท้อง KF68
KF68 ไว้นะครับส่วนแม่หัวโหลนนี่ 70,000 เนาะ
70,000 บาทครับ
70,000 บาทตอนนี้ผสมไว้แล้วท่านนี่ผ่านรอบ
ผสมไปแล้วครับวันได้ผ่านรอบครับ
ลูก 2คือกัน
ลูกสองครับ
70,000 บาทเรียมตัวจัดจานครับเป็น ข้าเจ้าว่าสั่นเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าหัวโหลนธรรมชาติเพิ่นเขาเพิ่นหน่อย
ครับ <chuckles>
เขาเพิ่นบ่หลายนะครับเนาะเม็ดสีจัดจานส่วนแม่นี่ครับโคมนี่100,000ถ้วนๆคือกันแม่นบ่ฮึ
110,000 ครับ ครับ
110,000 ลูก2
ลูกสองครับ
ที่ยืนอยู่นี่
ครับ <chuckles>
ที่ยืนอยู่นี่นะครับเป็นลูกชายของ
มาทาดอร์บ่
มาทาดอร์นะครับ TP 528มาทาดอร์นะครับนี่คือทั้งหมดที่เปิดเป็นออเดิร์ฟแล้วก็อยู่ในคอกมีทั้งหูยาวหูสั่นมีทั้งลายมีทั้งการมีทั้งแดง เข้มนะครับบ่มีตะโบด
ครับ
<laughs> พี่น้องท่านใดสนใจจัง โทรมาแล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องเบียร์เป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ
<chuckles>